ปกติเนี่ยเราก็จะเชื่อกันว่าเอ๊ะการกินอาหารเนี่ยถ้ามันมีน้ำตาลมากเนี่ยก็ไม่ดีใช่ไหม มีน้ำตาลมากก็ทำให้น้ำหนักตัวเกินได้นะครับอ้วนเป็นโรคเบาหวานเรียกว่า type ทู เบาหวานประเภทสองหรือเป็นโรคหัวใจได้ก็เลยมีการพูดกันมานานว่างั้นอาหารและเครื่องดื่มน้ำตาลเนี่ยเราก็ไม่ใส่น้ำตาลแล้วมาใส่สารให้ความหวานแทนดีกว่าไหมจะได้ช่วยกันลดบริโภคน้ำตาลก็ดูนิดนึงนะครับตัวเจ้างานวิจัยตรงนี้จริงๆเขาดูอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ดูเรื่องของตัวสารให้ความหวานที่ไม่ใช่น้ำตาลนะครับอะซิซัลเฟมเคนะครับหรือแอสปาร์เทมนะครับหรือซูคราโรสนะครับแอดเวนเทมไซคลาเมตซัคคารินทัศกรนั่นเองนะครับรวมถึงสเตเวียด้วยนะรวมถึงไอ้เจ้าเจ้าสารสกัดจากหญ้าหวานที่ว่านะครับ และสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยทางทางองค์การอนามัยโลกต้องการสื่อคืออะไรครับต้องการสื่อนี้ครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงองค์การอนามัยโลกให้ความเห็นว่าการเปลี่ยนเอาสารให้ความหวานที่มันไม่เป็นน้ำตาลเนี่ยเอามาใช้แทนนะแทนเลยนะครับน้ำตาลอิสระครับน้ำตาลอิสระคือ free sugar คือน้ำตาลทรายที่ใส่เพิ่มเข้าไปฟรุกโตไซรัปที่ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยบอกกันเอาไอ้เจ้าสารให้ความหวานเนี่ยมาใช้แทนเนี่ยพบว่าไม่ได้ช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนักตัวในระยะยาวอย่างที่เชื่อกันนะครับบอกว่าถ้าจะควบคุมน้ำหนักเลยก็ตามเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าลองใช้วิธีอื่นไหมนะครับนะครับคือ พยายามลดการกินอาหารที่ต้องเติมน้ำตาลลงไปนะครับคือไม่ได้บอกให้ไปใช้บรรดาสารให้ความหวานเป็นตัวตัวแก้ปัญหาเราอาจจะกินอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่หวานนะครับไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะของการกินอาหารและเครื่องดื่มที่มันมีน้ำตาลธรรมชาติมันไม่ใช่น้ำตาลที่เป็น free sugar ที่เติมเข้าไปน้ำตาลธรรมชาติก็เช่นนึกภาพก็คือกินผลไม้สดๆตรงๆนะครับมีความหวานเกิดขึ้นนมก็ยังได้นะคือนมก็บอกว่ามีน้ำตาลในนมก็คือน้ำตาลธรรมชาติครับน้ำตาลเช่นมอลโตสแลคโตสต่างๆเนี่ยอาจจะมีในนมได้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเติมน้ำตาลทรายลงไปเติมฟรุกโตสไซรัปเติมน้ำเชื่อมลงไปงั้นไม่ใช่นะครับทางการอนามัยโลกมองว่าสารให้ความหวานที่ไม่ใช่น้ำตาลพวกนี้เป็นสารที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายไม่มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็พยายามกระตุ้นให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยครับลดการบริโภคหวานตั้งแต่ต้นนะครับลดตั้งแต่อายุน้อยๆเลยจะให้สุขภาพดีขึ้น